สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเงินในมุมที่ต่างออกไปหน่อยนะคะ จากบทความที่ชื่อเงิน ไม้บรรทัดแห่งคุณค่าค่ะ
สวัสดีครับ น่าสนใจมากครับ ปกติเราจะคิดว่าเงินคือเป้าหมายเนาะ แต่บทความนี้บอกว่า เอ๊ะ มันอาจจะเป็นแค่เครื่องมือ
ใช่ค่ะ เครื่องมือที่เรียกว่าไม้บรรทัด คือสร้างขึ้นมาเพื่อวัดสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเช่น คุณค่า
อืม ครับครับ เป็น concept ที่น่าสนใจเลย เพราะปกติเราวัดของเป็นเมตร เป็นกิโล แต่นี่คือวัดมูลค่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คืออยากทำความเข้าใจว่า การมองเงินแบบนี้เนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
ครับ เพราะว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจับต้องได้จริง ๆ นะครับ กาแฟแก้วนี้หรือความสามารถของใครสักคนบ้านหลังนั้นมีค่าเท่าไหร่ในสายตาคนอื่น เงินเลยเข้ามาเป็นเหมือนมาตรฐานกลาง
มาตรฐานกลางที่สังคมยอมรับร่วมกัน
ใช่ครับครับ เพื่อใช้วัดใช้เปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้
อ๋อ พอเรามองว่าเงินคือไม้บรรทัดแบบนี้ มันก็เปลี่ยนวิธีที่เรามองของต่างๆ ไปเลยสิคะ จากแค่แบบแพงหรือถูก
เปลี่ยนเยอะเลยครับ ที่สำคัญคือบทความเขาชี้ว่า ไม้บรรทัดอันเนี้ยมันไม่ได้วัดคุณค่าแท้ในใจเราเสมอไปนะ
อืม ไม่ได้วัดคุณค่าแท้
ครับ แต่มันวัดมูลค่าทางสังคมคือ ราคาที่ตลาดหรือคนส่วนใหญ่เขาพร้อมจะจ่าย
อ๋ออ๋อ พอจะนึกภาพออกค่ะ เช่น บ้านเก่าที่ผูกพันมากๆ เราอาจจะให้ค่ามันสูงลิ่วในใจ
ใช่ครับ แต่ถ้าตลาดเขาตีราคามาให้ล้านเดียว นั่นแหละคือมูลค่าทางสังคมนะตอนนั้น
อือหือ ชัดเจนเลยค่ะ แปลว่ามีสองมิติ ค่าหนึ่งในใจเรา อีกค่าคือที่สังคมยอมรับ ซึ่งเงินสะท้อนอย่างหลัง
ถูกต้องครับ
แล้วที่บอกว่าเงินเป็นเหมือนภาษากลางล่ะคะ อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
อ๋อ เพราะว่ามูลค่ามันซับซ้อนใช่ไหมครับ แล้วก็จับต้องยาก เงินเลยเหมือนเป็นสื่อกลาง สื่อกลางสากลที่ ทุกคนเข้าใจตรงกัน
ให้คุยกันรู้เรื่อง
ประมาณนั้นครับทำให้เราแลกเปลี่ยนต่อรองสื่อสารคุณค่ากันได้ง่ายขึ้นเยอะ ลองนึกถึงการจ้างงานสิครับ
ค่ะ
เราใช้เงินจ่ายค่าเวลา ค่าทักษะ หรือการลงทุนสร้างแบรนด์ ก็คือการใช้เงินสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างมูลค่าในใจลูกค้า
หรือแม้แต่การซื้อบริการต่างๆ ซื้อเวลา ซื้อความสะดวกสบาย
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เงินมันทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารคุณค่าที่เราตกลงกันไว้
ฟังดูแล้วเงินนี่มันก็มีพลังขับเคลื่อนสังคมมากๆเลยนะคะ ทั้งที่มันก็เป็นแค่สิ่งที่คนเราตกลงกันเอง
พลังมันมาจากความเชื่อมั่นนี่แหละครับ การยอมรับร่วมกันในสังคม แต่พอเราเข้าใจจริง ๆ จังๆว่า เอ้ย มันเป็นแค่ไม้บรรทัด
เราก็จะไม่ตกเป็นทาสมัน ไม่ได้มองว่าตัวเลขเยอะๆ คือที่สุด แต่จะเริ่มสนใจว่าเรากำลังใช้ไม้บรรทัดนี้วัดอะไรอยู่ แล้วใช้อย่างไรให้มันมีประโยชน์จริง
ตรงประเด็นเลยครับ มันเปลี่ยนคำถามจากแค่ อันนี้แพงไปไหม เป็นสิ่งนี้มันมีคุณค่ากับเราแค่ไหนกันแน่
ค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแล้วคนอื่นล่ะ สังคมโดยรวมเขาตีมูลค่าสิ่งนี้ไว้ยังไง พอเข้าใจความต่างตรงนี้ได้ การตัดสินใจใช้เงินมันก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายเรามากขึ้น
เหมือนว่าทุกครั้งที่เราใช้เงิน มันกำลังบอกว่าอะไรสำคัญกับเรา อะไรที่เราให้คุณค่าในช่วงนั้นๆของชีวิต
ถูกต้องเลยครับ ทุกการใช้จ่ายมันสะท้อนระบบคุณค่าของเราออกมานะ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือเปล่า
ค่ะ งั้นถ้าให้สรุปสั้นๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ เงินเป็นแค่เครื่องมือหรือไม้บรรทัด
ครับ ใช้วัดมูลค่าทางสังคม
ซึ่งอาจจะไม่เท่ากับคุณค่าแท้ในใจเราก็ได้ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นภาษากลางในการแลกเปลี่ยน
ใช่ครับ พอเข้าใจแบบนี้เราก็จะไม่บูชาเงิน แต่จะใช้มันอย่างมีเป้าหมาย
และการใช้จ่ายของเราก็จะท้อนสิ่งที่เราให้ค่าจริง
ครบถ้วนเลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นทิ้งท้ายจากเนื้อหานะครับ ที่ผมว่ามันทรงพลังมาก ชวนให้คิดต่อ
ๆ ค่ะ คืออะไรคะ
คือแนวคิดเรื่องการที่เราเองก็อาจจะเป็นผู้สร้างไม้บรรทัดของตัวเองได้
อืม ผู้สร้างไม้บรรทัดของตัวเอง หมายความว่ายังไงคะเนี่ย
มันเหมือนเป็นคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า เออ สุดท้ายแล้วโลกอาจจะไม่ได้วัดค่าของเราด้วยเงินอย่างเดียวเสมอไป
อ๋อ
ครับ แต่อาจจะวัดด้วยมาตรฐานหรือไม้บรรทัดที่เราเลือกใช้มาตลอดชีวิตก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสัมพันธ์ หรือการช่วยเหลือคนอื่น
ค่ะค่ะ
มันเลยกระตุ้นให้เรากลับมาดูตัวเองว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้เรากำลังใช้ไม้บรรทัดแบบไหน วัดคุณค่าสิ่งต่างๆ รอบตัว แล้วที่สำคัญคือกำลังใช้วัดคุณค่าของตัวเราเองอยู่หรือเปล่า
เป็นข้อคิดที่ชวนให้กลับไปคิดตามมาก ๆ เลยค่ะว่า ไม้บรรทัดที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นี่ มันเป็นแบบไหนกันแน่จริง ๆ